กราบสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ มาดูเทรลเลอร์ใหม่กันหน่อยนะครับ ทำได้ครึ่งปีแล้วนะครับ เพิ่งจะเอาออกมาขับนะครับคันนี้ ลงทุนมากเลยนะครับคันนี้ แม็กแกะกล่องแล้วก็ยางแกะกล่องนะครับ นี่คู่ละ10,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ คันนี้ก็รวมๆน่าจะตกไปไม่น้อยกว่าเกือบจะถึง50,000นะครับคันนี้ ทำสูงหน่อยนะครับ สองชั้นเลยนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวนะครับ ตัก 20,000 เดลเอง
ฮะ
ตัก 20,000 เดล
ฮะ
มัดราคามันนาบาท
ไอ้ลูกให้ไป
อ๋อ
40,000 สร้างให้มัด ตั้งสมมติมัด 43,000
43,000 บ่รวมไม้ด้วยก็หมื่นกว่า ก็ตก50,000 กว่าบาทเนาะ น่าจะได้ 50,000 กว่าบาท ประมาณ 55,000 นะ มีเบรกด้วยนะครับ เบรกแหนบนะครับ มีสองคันนะครับ ก็คันนี้ก็เพิ่งจะเอาออกมานะครับ ไม่สูงมากไม่ต่ำมากนะครับ ZT 155 นะครับ